จะไปทางนี้มันเคย
อันนั้นคือปี
น้ำมันเคยท่วม
มาบ้านเรานี่มาครั้งเดียวใช่ไหม
09 ใช่ไหมครับ
ใคร
เออ ราชินี
ราชินีมาครั้งเดียวในหลวงก็มาครั้งเดียว
มาครั้งเดียวนะ
พระ รอ10นี่ก็มาครั้งเดียวรอ10นี่มาพร้อมเสด็จยานี่มาสองครั้ง ครั้งที่สองบ้านเรานาด
ปี09ใช่ไหมครับ
ไหน 10
รอ 10รอ10มา
10
10มาพร้อมกับสมเด็จย่า
มาเถอะเนี่ยตอนนั้นพระรอ10อายุ15 ปี
แล้วปี09เอ้ย
สงกรานต์น้ำท่วม
น้ำท่วม
สาเหตุที่มาเพราะว่า อยากมาดูหมู่บ้านที่เดือดร้อน
แล้วปี13เนาะที่ว่า
13นี่ในหลวง
ในหลวงร9กับพระราชินีมา
มา
แล้วก็ข้าราชบริพารทหาร นั่งเครื่องบิน มาเห็นแม่น้ำสองสี
มี มานี่มา5 เครื่อง ในหลวง
ในหลวงลง
อยู่หลังเครื่องหนึ่งบินอยู่ข้างสอง
โอ้
ข้างละสองนะของท่านเป็นสี่ บินหน้า ไอ้เครื่องบินหน้านี่ไม่ได้ลง ครั้งนั้นลงเสร็จปั๊บเครื่องบินนั่นก็บินวนตลอดลาดตระเวน จนฟางสมเด็จพระราชินีมาหลัง1 ชั่วโมง เข้าใจไหม
ราชินีลงตชดนี่
ฮะ
ตชด237ตรง
หมดแล้วนี่413นี่
ปี13ลงโรงเรียน ในหลวงลงตชด
โรงเรียน ตชด413นี่ทุกวันนี่ค่ายไหนนี่ไม่ใช่นั่นยังไม่มี
ครับ ครับ ครับ
ใครเก่านี่
เราต้องเข้าใจแม้แต่ไอ้ตำรวจตชดบางคนยังไม่รู้เลยว่า ไอ้หมวดตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย เดิมมันเดิมหมวด413เนี่ยมาเปลี่ยนเป็น19ก่อนจะเป็น13หมวดที่66อยู่วัดน้ำจันทร์
มีวังน้ำจันด้วย
เอ้า
มี
หมวดตชดอยู่นั่น
ตชด
มี
เพิ่งรู้
เสร็จปั๊บ เขาก็แบ่งเป็นเขต แบ่งเขตตชดเรียกกันใหม่มาอันนี้เป็นหมวดที่66ไอ้เลข6มาจากไหน เพราะมาก่อนมันเนี่ยเป็นตำรวจตระเวนชายแดน เป็นตำรวจภูธร
ผู้ท
มาขึ้นกับเขต4แบ่งเขตกัน
ครับที่อยู่บ้านเหนือนี่นะ
วัดไหน
บ้านเหนืออยู่ตรงริม เนี่ย
ทีมไหน
บ้านไอ้บ้านศักดิ์รู้จักไหมครับ มันสักที่ปั้นปูนนะครับ
รู้ไอ้นั่น
อันนั้นมันค่ายอะไรไม่รู้ค่ายทหารหรือค่ายตำรวจ
ค่ายตำรวจของตชด.แยกไปเฝ้า
สรุปแล้วคำว่าแม่น้ำสองสีก็เริ่มจากปี13
ปีหนึ่ง
โดย
27 พฤศจิกา
27 พฤศจิกาปี 2013 แล้วก็โดย
ไม่บอกวันที่เลย 513
ทหาร อะไรนะนักบินใช่ไหม
นักบินเขาก็อยู่บินว่าเขาก็บอกว่าไม่เป็นแม่น้ำมันวิ่งมันอะไรเขาคุยกันนะนักหวังนักบินเราไปเราอยู่ห้องสื่อสารเรารู้
ครับ
ได้ยินหมดเสร็จปั๊บ เขาก็ทางพวกเขามากินข้าวทั้งในอำเภออะไรต่างๆนี่เขาบอกโอ้มันเป็นแม่น้ำสวยสองสีเนาะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วตอนนั้นก็ ตีหัวไปประชุมประจำเดือน นายอำเภอก็บอกเนี่ยแล้วไปสรุปเรื่องการละเสร็จเขาบอกว่าเนี่ยคนที่มันเหมาะนะคนสวยนะกินข้าววันนั้นเป็นเห็นแม่น้ำสองสี นั้นต่อไปนี้เราควรจะเรียกว่าปากน้ำสองสีแค่ปากสองสีตีหัวก็เลยมาประชุม บ้านหลังนี้ตอนนั้นมีต้นมะม่วงต้นใหญ่ๆอยู่อะเห็นไหมไอ้ราวสะพานเนี่ยของเขานี่นั่ง ต้นเดือนแต่จำวันที่ไม่ได้
มีข้อกวางอยู่ใช่ไหมครับตอนนั้น
ตรงนั้นเป็นข้อกวาง สะพานนี่เป็นสะพานไม้
<laughs> ทัน
แม่มาล่า
ครับ
แล้วก็บอกว่าเอางี้เนาะ
ต้นบักม่วงไข่
ขัวไม้
พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ครับกลัวไหม
ไอ้ต่อไปเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว ของเราควรจะมาเรียกแม่น้ำสองสีนะ
อ่า
ตั้งแต่นั้นมันก็เรียกแม่น้ำสองสี
ลายมันนับสองสีมาเลย